รถก็คือก็ก็คือพัก
เนี่ยใครแน่ อืม
พักระหว่างทาง
เราต้องพักคือถ้าแม่นเฮาไปก่อนเฮาก็บ่มีหม้องอยู่
อืม
ไปฮอด
โอ้ยสมัยก่อนเนาะเราไม่มีแฟนคลับก็ต้องอยู่กับรถอยู่กับเวทีอยู่กับอะไร
อืม
แต่จริงๆคือวงพี่ก็ไม่ค่อย ถ้าถามว่า อยากมาก็อยากมานะแต่มาคิดอย่างหนึ่งอะสงสารคอนวอย
อืม
และน้องๆแดนเซอร์คือบางคนเขาก็ ก็ต้องอยู่กับเวที
ทุกอย่างมันทำเวลาหมดเนาะ
อืม แล้วก็คอนวอยนี้ก็ไม่ได้นอนนะเพราะว่ากลางวันตั้งเวทีใช่ไหมเล่นไปแป๊บเดียวเที่ยงคืนเลิกอ่ะ
เนี่ยคน
ก็ต้องลุกขึ้นมาเก็บเวทีตอนกลางดึก
คนที่สบายก็จะเป็นหมอลำ
หมอลำก็คือมีมีหม่องไป
หน่อยก็คือ ใช่ เราเราก็เลยถึงถึงแบบว่าเวลาที่ทุกครั้งที่มา on tour กรุงเทพหรือกทม เขาจะแบบว่าขอน้ำใจจากหมอลำให้นักดนตรีให้คอนวอยให้น้องๆแดนเซอร์หน่อย
ให้นักดนตรีให้คอนวอย อืม คือน้องๆบางคนเนี่ยก็ก็ก็มาหาเงินอีหลีเขาก็ไม่ไม่อยากที่จะไปเช่ารีสอร์ทเช่าห้องพักเช่าอะไรเนาะ ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยวงไม่สามารถ support ได้อยู่แล้วเพราะว่าถ้า support ต้อง support หมด แล้วคนสองสามร้อยค่าจ้างเราก็ อ่าค่าจ้างเขาก็สองแสนห้าสองแสนเจ็ดเนาะ มันมันก็ให้ทุกคนดูแลกันเองแต่ว่าเรื่องการเดินทางคือวงก็จะมีรถบัสให้นะครับ อื่นๆก็คือเขาก็ต้องจัดการตัวเองต้อง save ตัวเอง
อืม
แต่น้องๆบางคนก็เอาไปเลย
ช้อนยังก่อน
หึ
ช้อนอยู่ไหน
นี่อยู่นี่
อืดเลยเนี่ย
ครับ
อืดเลยอีหลี <laughs>
โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่ฟิวเจอร์ พาร์ครังสิตของแอนเจอกันที่ไหนระยอง
ว้าว
ใช่ไหมครับพรุ่งนี้
ของเราอยู่ไหนอ่ะ สมุทรสาคร
สมุทรสาครนะ ไปแล้ว